บัดนี้วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกแปด เป็นวันที่ เจ็ด ข้าพเจ้า สุพัฒนาสุรินตา กร ก๊อตโตะ สี่สองหนึ่ง ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุโต คุเนหิ ธรมาโนนะธานิ ปารมีหิจทิสติ ยาวชีวัง อหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปุเชมิ รัตนตยังธัมมังจรามิโสทินา สมันตาจักกวาเรสุ อัตราคฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะ สุนันตุสักขะโมคทัง สักเคกาเมจรูเป คิริสิขารตเตจันทลิเกวิมาเน ทีเประเตจคาเม ตรุวนะคหเน เคหวัตุมหิ เขเต ภุมมาจยันตุเทวา ชลทละวิสเม ยักขะคัพพยักขะคันทัพพนาคา ติฏฐันจะ ติฏฐันตาสันติเกยัง มุนิวะระวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนากาโลอยัมภทันตา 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา พุทธังนะเมรัตนะภูตะสรีรจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนะภูตะวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนะภูตะสุสีละทิฏฐิ เอตังนะเมติระตนังรัตนตยวหัง สัมมาสโมสริตะวัตถุวิเศสภูตัง อัญโยยานยุตะคุณโยคะวะสปะวัตตัง อสุมิตะยัมหิปิ ตะเถวะยะถาติทันเท เอกังวินาตะทิตะเรสมะสัมภเวนะ โลเกกทาจิจะจิเรนจะปาตุภูตัง คัมภีระญาณวิสยัง อติทุตถสัทถัง วินยูหิปันทิตะชะเนหิ วิชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิกะถันจุปะลัพพะนียัง เกสัญจิสุทธุวิธิตัง คุณกายตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะวิสุทสุตัมปิ สุวิสุตัมปิ สมุปัสสตัง มนสิสุทธปัสสาทะทานทะฐานัง ปุญญัตถิกา นามะนะมะสมุตตะมะปุณณภูตัง ทุกขาปมุจจนะมุขะสรณังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยยัง นิพพานะสัจฉิกิริยายุปะนิสยถัง สัมมากิเลสมะละโสธนะสิทธิยาจะ สาธุหิ อัฏฐกุสเลหุปะเสวนียัง ปาเนหิจาปิสรณังคมนียะเมวะ ตัสมาหิตังติระตนังสรณังตะคตัมหะ รัตตินทิวัง คะนะ เนสุ นะมัสสะ มานา ปูเชมะจาปิ สะสะตัง สุปะสันนะจิตตา ตัฏฐานุปาริจ ริยา สะทารตาจะ ปุญเยนะตัฏฐะ สุกเตนะสุขี ภะเวมุ เตเชนะตัสสะจะ สะปาทิสุวัตถิโหตุ โยเจทะธัมมะวินะยัมหิ ปะมานะภูโต โลกุตลาภิสมโย นิยะโตสุโพชฌัง ตัสโม ปา ตัสโมปนิส ยะ จะยายะ อะยัมปิโหตุ วัตถุตะเย ปริจิโตสุป สาทกาโร โยจักขุมา โมหะ มะลาปะกัตโถ สามะสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโต มารัสสะปาสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิ โลกัสสะนาถันจะ วินายะกันจะ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโมชะ ธัมโมทะโชโยวิยะตัสสะสัตถุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นินยานิโกธัมมะ ทะรัสธารี สาตาวโหสันติกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังศิรสานามามิ โมหัปปะทาลังอุปสันตปะทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมะเสนา สุขตานุโคโย โลกัสสะปาปุปะกิเลสเชตา สันโตสยังสันนิ สันตินิโยชะโกจะ สวาขาตธัมโม วิธิตะกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธังสมะสีละทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะสวาขาตัสเสวะเตนิทะ นะโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทธสีละทิฏฐิโน นะโมโอมาตายารัฏฐสะ รัตนัตตยัสสะสาธุกัง นะโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปิ นะโมการัปปภาเวนะวิคฉันตุอุปัทวา นะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทา นะโมการัสสะเตเชนะ วิธิมหิ โหมิเตชะวา